นี่คือสภาพหาดเฉวงตอนนี้นะครับ มันไม่มีแขกเลย
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับ คุณสามารถสนับสนุนเราได้เพียงแค่กดติดตามผ่านช่องทาง YouTube Facebook ช่องทาง YouTube เพียงกด Subscribe และกดกระดิ่ง ส่วน Facebook Fanpage เพียงแค่กดถูกใจและกดติดตามและอย่าลืมกดแชร์คลิปของเรา เริ่มต้นสู่ 100 ซับลุยกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิเราจะไปสมุยกันนะครับผมตอนนี้เราอยู่สนามบินแล้ว เราก็จะมาดูไฟนะครับขาออกกันเดี๋ยวเราไปต่อแถวเช็คอินกันนะครับ พอดีผมยังไม่ได้เช็คอินล่วงหน้ามา
อ๋อได้ค่ะตรงนี้ได้เลยค่ะ
โอเคนะ โอเคเดี๋ยวเราเช็คอินกันก่อนนะครับ
A few moments later.
โอเคครับเราได้ผ่านประตูมาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะเดินไปที่เล้าของสายการบินกันนะครับก็พูดเบาๆดีกว่าเดี๋ยวคนอื่นหันมามองหมดนะครับ <laughs> ก็ต้องใส่แมสตลอดนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองครับเราจะไปพร้อมที่ประตู A1 ตอน เที่ยง 55มั้งถ้าจะไม่ผิดนะ ใน boarding time เนี่ยแต่แบบคนในสนามบินก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะไปที่เล้าครับไปหาอะไรกินกันดีกว่าแล้วก็นั่งชิลๆเล่นเกมนะครับจริงจังเกมมิ่งก็เดี๋ยวไปกัน ครับ
นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมจะเอาลาเต้แล้วกันนะครับลาเต้ A1 ทางนี้
A1 ด้านบนค่ะ
อ๋อบนนี้
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราไปทำธุระผ่านจุดตรวจค้นให้เสร็จกันก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันข้างใน เอาตรงๆนะคุณผู้ชมตอนนี้ผมเริ่มปวดขี้ปวดขี้ เราต้องหาที่ในสำหรับการขี้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงพอดีเมื่อเช้าไม่ได้ขี้มาอ๋อส้วมอยู่ข้างล่าง boarding time ผมอยู่ขึ้น A1 ไงได้ไง A1 อยู่ตรงนี้ ข้างหน้าเดี๋ยวค่อยซูมให้ดูเดี๋ยวไปกันนะครับ ครับตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวคุณแม่ผมจะมารับ ที่สนามบินนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเดินไปนิดนึงสำหรับใครที่มาเที่ยวสมุยนะครับเขาก็จะมีเคาน์เตอร์เป็นเคาน์เตอร์ที่แบบสำหรับรถเช่าเนาะก็ไม่ต้องกังวลว่ามาแล้วจะลำบากเรื่องการหารถนะครับก็ยังสามารถมาเที่ยวได้นะครับผมสมุยยังปลอดภัยก็นี่ที่เห็นก็คือเขากำลังรถเช่านะครับผม แต่ที่เราเห็นนะมันจะมีรถตู้นะรถตู้ที่จอดรอเนี่ยที่สำหรับจะไปส่งตามโรงแรมส่งตามในตัวเมืองนะครับผมถ้าใครมาแล้วแบบไม่ได้ทำการบ้านหรือว่าต่ออะไรติดต่อรถไว้ก่อนเนี่ยก็มาขึ้นตรงนี้ได้นะครับตรงนู้นก็จะเป็นทางออกสนามบินนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้แม่ผมนะครับสวัสดีกล้องหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่เกาะสมุยนะ
ครับ tie-in ร้านไว้เลยแล้วกันบ้านผมเปิดร้านรถเช่านะครับร้าน SP Group นะครับอยู่ถนนหาดเฉวงเชิงมนนะครับมีแฟนเพจด้วยนะครับเดี๋ยวแปะแฟนเพจไว้ให้ นะครับราคาเริ่มต้นมอไซค์เริ่มต้นวัน150ใช่ไหมครับ
ไป50 200
150 200รถยนต์500ถึง 1,000 นะครับราคาโควิดนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวผมแปะแฟนเพจกับแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะขอรับ ครับวาร์ปมาอย่างรวดเร็วจากสนามบินนะครับตอนนี้เราอยู่ในหาดเฉวงครับเราจะมากินแมคโดนัลล์หลายคนก็อาจจะพูดนะมึงมาสมุยทำไมมึงไม่แดกอาหารทะเลก็เดี๋ยวผมจะโชว์แผนกล้องให้ดูแล้วกันว่าทำไมไม่มีร้านอาหารทะเลให้เรากินนะครับ เงียบอย่างกับป่าช้านะครับผมพูดนี่เหมือนจะฮานะครับแต่เจ้าของธุรกิจที่เขาทำที่นี่เขาไม่ฮานะครับเพราะว่ามันไม่มีแขกเลยเนื่องจากการปิดประเทศนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมากินแมคโดนัลล์กันนะครับ Hello <laughs> นี่คือสภาพหาดเฉวงตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ทางลงหาดสาธารณะนะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินหาดเล่นกันครับ บอกเลยนะครับว่าคลื่นค่อนข้างแรงนะครับวันนี้แล้วก็แบบคนก็ไม่ได้เยอะนะปกติแถวนี้ตรงที่เราถ่ายเนี่ยเขาเรียกว่าหาดเฉวงนะครับผมซึ่งตรงหาดเฉวงตรงเนี้ยแบบเวลายามปกติคนมันจะเต็มหาดเลยนะแบบมีคนเดินเที่ยวโรงแรมอะไรพวกนี้ที่เราเห็นแบบมันจะมีการกางเต็นท์กันเต็มมากแต่ว่าวันนี้คือแบบไม่มีอะไรเลยอะ วันนี้อากาศก็ไม่ค่อยดีครับคลื่นค่อนข้างแรงนะครับเดี๋ยวเราเดินกลับไปที่รถกันดีกว่าเนาะ ตอนนี้เราอยู่บนยอดเขาหัวจุกนะครับผมซึ่งถ้าเรามองจากตรงนี้ที่เรามองลงไปเนี่ยเราจะเห็นเป็นสนามบินที่เรานั่งมาลงนะครับซึ่งก็อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราซูมให้ดู ซึ่งมันก็ตรงเขาหัวจุกเนี่ยก็คือซึ่งปลายยอดเนี่ยมันจะมีเจดีย์เดี๋ยวผมค่อยหารูปให้ดูแล้วกัน ตอนนี้เราขึ้นมาบนเจดีย์แล้วนะครับ นี่ก็เป็นวิวที่เราเห็นได้รอบๆนะครับ
ครับก็ด้วยความที่โควิดระบาดตอนนี้เนาะเรากลับมาเราก็ไปที่ไหนได้ไม่ค่อยเยอะนะครับก็ไปได้อย่างที่เห็นที่เราถ่ายลงให้ก่อนหน้านี้เมื่อกี้นะครับ <laughs> ก็โอเคครับสุดท้ายนี้นะครับก็เราไม่ได้ลงคลิปเว้นว่างมา2อาทิตย์นะครับเนื่องจากขอพักปีใหม่นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะลงคลิปทุกอาทิตย์ตามเดิมนะครับก็ขอให้ติดตามนะครับว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะครับผม <laughs> โอเคครับ